ยิ้มกว่าตลาด จ่ายมา อ้ามเดี๋ยวปากให้ดูหน่อย นี่ ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต สามท่า ท่าแรกคืออะไรดี อืมสอบจู ท่าที่หนึ่ง ท่าที่สองไงดีอะ ท่าที่สองดึงแก้มก็ไม่ได้มันมีแก้มให้ดึง ท่าที่สอง ท่าที่สาม นี่ตาเหล่ด้วยเป็นไง ทำตาเหล่เป็นด้วย ผมเคยทำตาเหล่ข้างเดียวเป็นด้วยนะเดี๋ยวขอลองก่อน ได้ไหม เดี๋ยวดูดิได้ปะ เฮ้ยตาเหล่ข้างเดียวทำได้ด้วย ทำตาหวานหน่อยค่ะโอ้ยพอดีน้ำตาลที่บ้านหมดครับเอามาโรยใส่ตาไม่ได้นะ โอเคครับวันนี้ใครทำงานนะก็ขอให้สู้ๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ สละเวลานะครับมาดูไลฟ์สดกันในวันนี้นะครับขอยิ้มหวานหน่อย